สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บฝรั่งค่ะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ มันก็ยังเหลือแบบ ต้นปลายๆที่ยังเหลือติดอยู่อะค่ะ ต้นนี้ก็จะหมดแล้วค่ะเนี่ย น่าจะเป็น รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ต้นนี้ เพราะว่าต้นนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นหงมี่เหมือนกันค่ะ เป็นเฟิร์นหงมี่ทรงหยดน้ำค่ะ ลองต้นนี้ผลดกเพราะว่าไม่เด็ดผลเล็กเขาทิ้งอะค่ะ คืออยากลองไว้ผลดูอะค่ะ ว่าถ้าผลเขาดกอะ ผลเขาจะโตประมาณไหนอะค่ะ ก็ผลเขาดกจริงนะคะ คือติดเกือบทุกผลนะคะ แต่ว่า ผลเขาไม่ค่อยโตค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เห็นประมาณนี้ไม่โตเลยค่ะ ผลไม่ใหญ่ ผลเขาไม่ค่อยใหญ่ละค่ะ ถามว่าดกจริงไหม ดกจริงค่ะ <laughs> ถ้าไม่เด็ดทิ้งนี่ก็คือ ต้องหาไม้ค้ำอะค่ะ ไม่งั้นก็กิ่งหักอะค่ะ ผลเขา ได้ประมาณความใหญ่นี่ก็ประมาณเท่าๆกันหมดเลยค่ะ บางผลก็เล็กค่ะ เล็กมาก เนี่ยโตสุดได้ผลประมาณเท่านี้ค่ะ ด้านล่างเนี่ยค่ะ ผลเล็กค่ะ ลองเอาไว้ผลเขาเยอะๆดูนะ ผลเขาเล็ก เดี๋ยวรอบหน้าก็คง ถ้าเป็นรอบหน้าคง ต้องเด็ดทิ้งบ้างละค่ะ อันนี้เป็นเฟิร์นหงมี่ทรงกลมค่ะ แล้วก็เฟิร์นหงมี่ทรงหยดน้ำค่ะ เราก็มาเก็บน้อยหน่าก่อนค่ะ น้อยหน่าก็จะหมดแล้วล่ะค่ะ เป็นต้น เป็นผลปลายต้นค่ะ เป็นน้อยหน่าหนังแดงค่ะ เหลือติดต้นเนี่ยอย่างละผลสองผล แต่เขาก็ มีดอกนะคะ กำลังเหมือนเขาติดดอกเองอะค่ะ ก็ มีติดดอกบ้างเป็นบางต้นนะคะ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ฝรั่ง แล้วก็มาเก็บ น้อยหน่าหนังสีทองค่ะ ก็เป็นปลายต้นหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังติดดอกอยู่นะคะ เขาก็ยังติดดอกอะค่ะ บางต้นก็ติด บางต้นก็ไม่มี อันนี้ห่อ3ชั้นนะคะ ป้องกันกระรอกค่ะ ชั้น ใหญ่สุดเนี่ยค่ะ คือถุงใหญ่สุดก็ 30คูณ 25คูณ30ค่ะ ใบที่2อะค่ะ ใบกลางก็จะเป็น 25คูณ25 แล้วก็ใบเล็กสุดนะคะ ใบแรกก็จะเป็น 20คูณ20ค่ะ ผลนี้ ก็ลงต้นเหมือนกันนะ ผลเขาก็ใหญ่อยู่นะคะ ดูน่าจะประมาณได้ จะ4ขีดได้อะค่ะ เนี่ยค่ะผลใหญ่ เขาเหมือนเขาติดดอกอะค่ะเขาติดดอกของเขาเองอะค่ะเราก็ไม่ได้ ผสมหรือไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเราก็ปลูกแบบ คืออาศัยธรรมชาติฤดูเขาไปอะค่ะ เนี่ยที่เก็บเสร็จวันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะก็ฝรั่งน้อยหน่าหนังแดงแล้วก็น้อยหน่าหนังสีทองค่ะ แล้วอีกประมาณ สัก2วันเดี๋ยวจะมาฉีดพ่น ให้ปุ๋ยทางใบฝรั่งอะค่ะหลังจากที่เราเก็บฝรั่งเสร็จแล้วอะค่ะ อันนี้เป็น น้อยหน่าสับปะรดค่ะต้น4ปีค่ะต้นเขาใหญ่มากค่ะจนบ่อปูนแตกหมดแล้วค่ะ ถ้าไม่ห่อก็คือกระรอกกินหมดนะคะไม่เหลือเลยค่ะเขากัดแล้วก็กัดกินแล้วเขาก็ทิ้งผลไว้เต็มเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ ขนาดห่อถุงไว้ก็ยังมีรอยกัดแทะเลยค่ะ คือถ้าไม่ห่อก็คือเกลี้ยงหมด แต่บางผลก็ไม่ได้ห่อค่ะเพราะว่าบางทีมันเยอะเกินก็ปล่อย ไปก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งแล้วก็น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าแดงน้อยหน่า ทองแล้วก็สับปะรดค่ะ แล้วอีก2วันเดี๋ยวมาฉีด ปุ๋ยทางใบให้ฝรั่งกันค่ะ ผ่านไป2วันแล้วค่ะ หลังจากที่เก็บฝรั่งไปใช่ไหมคะวันนี้ก็จะมาให้ ปุ๋ยทางใบฝรั่งค่ะ มาฉีดปุ๋ยแคลเซียมโบรอนแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ได้เครื่องพ่นยาค่ะ ใช้ดีนะคะก็ทดลองใช้มาเกือบปีแล้วค่ะ ขนาดแบตก็ประมาณ 3,000 แอมป์อะค่ะ แบตอึดค่ะใช้แบบ ประมาณ 1 ชั่วโมงต่อเนื่องได้อะค่ะก็ปรับได้3ระดับค่ะ มีระดับเบาค่ะแล้วก็ ความแรงระดับกลางแล้วก็ความแรง ให้แบบน้ำ ปุ๋ยอะพุ่งได้อะค่ะ3ระดับค่ะ มี3ระดับแล้วก็ หัวฉีดเราสามารถปรับหัวได้นะคะ ปรับให้แบบเป็น พุ่งกระจายหรือว่าจะให้เป็นแบบ เป็นแบบน้ำออกแบบตรงอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถหมุนปรับได้เลยค่ะหัวฉีด แล้วก็มันปรับความยาวของ เนี่ยค่ะ ที่ฉีดได้ตัวนี้ก็3เมตรนะคะ ลองซื้อมาใช้2เครื่องค่ะเครื่องหนึ่ง2เมตรความยาวสายอะค่ะ2เมตรอีกเครื่องหนึ่งก็3เมตรค่ะ ซื้อมาสำรองไว้เผื่อเปลี่ยน เวลาแบตหมดนะคะแต่นี่ก็ใช้เครื่องนี้ก็เครื่องเดียวก็ฉีดพ่น ได้ประมาณ50ต้นก็เอาอยู่อะค่ะ เอาไว้ฉีดให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ฉีดดอกค่ะ ฉีดผลเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พุ่งกระจายค่ะ เราปรับได้อะค่ะ ขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัดมือถือมือเดียวได้ค่ะ สบายค่ะ สะดวกด้วยค่ะ ต้องการแบบ หัวแบบไหนก็ลองปรับเอาได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปฉีดต่อฉีดปุ๋ยต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ